สวัสดีจ้ะเธอ สวัสดีจ้า สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเอกกี้เมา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 มอยสอยทุกสิ่ง สไตล์เอกเก้ <laughs> นี่วันนี้เนี่ยมาบอกว่าไม่ได้มาแปลกนะ แต่มาเหมือนกับวันแรกที่เราได้เจอกันและก็รู้จักกันเลยกับผู้ชมชาวเอกกี้เมานะเพราะว่าวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันครบรอบหนึ่งปีของรายการ
เอกกี้เมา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 
เอกกี้เมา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 
โอ้ยตายแล้ว ดีใจมาก ๆ เลยอ่ะ อยากจะร้องไห้ว่ารายการของเราเนี่ยเรียกว่า Happy Anniversary กันแล้วนะฮะ ครบรอบ หนึ่ง ปีแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยมีอะไรที่เรียกว่าเด็ด ๆ เนี่ย เป็นการมาเติมพลัง เติมเชื้อไฟให้กับทั้งตัวพิธีกรเอง และคุณผู้ชมด้วย วันนี้เราก็เชิญเด็ก ๆ วัยขบเพาะ อายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีนะฮะ มาสังเวยอ๋อไม่ใช่ มาเมาส์มอย <laughs> เมาส์มอย ทุกเรื่องราวให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้กันนะฮะว่าหนังเรื่องเกรียนฟิคชั่นเป็นยังไงนำทีมโดยผู้กำกับนี้เลย มาเดี่ยว คนนี้นี่แรงแล้วก็ร้ายมากๆเลย เรามาเมาส์เขานะ แต่ว่าต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับ ช่วงนี้เราไปกันช่วงนี้ดีกว่านะฮะ เอกกี้เมาส์มหาชน ช่วงเอกกี้เมาส์มหาชน
इदं खोपन भिक्।
อุ้ย acting ใหญ่มาก <laughs> อุ๊ยกำลังดูสายน้ำอย่างเพลินๆเลย คุณผู้ชมก็มาซะแล้วนะฮะอ้าวไมค์คันเธออยู่ไหนทำงานหน่อยสิไมค์คัน
ไม่ทัน
ให้ว่องเร็ว เวลาคันก็ต้องให้ว่องหน่อย คันเร็วๆด้วย นี่ไปถามคุณผู้ชมนิดนึงนะว่าช่วงสงกรานต์นี่นะฮะคุณผู้ชมเอกกี้เมาส์ของเราอยากจะปะแป้งใครมากที่สุดอืมอุ้ยปะแป้งใครไม่สนใจ อยากจะปะแป้งส่วนไหนของเขาดีกว่า ส่วนช่องแคบ <laughs> ไปสิ เธอ
อยากปะแป้งกับลิชชี่อะลิชชี่คู่กรรมอะฮะเออน่ารักดี อ้ำครับอ้ำเขาสวยดีเซ็กซี่
ก็ขอเป็นพี่อ้ำแล้วกันครับ น่ารักดีครับ ดูละครเขาด้วยครับ
อยากปะแป้งณเดชน์นะ นางกำลังดังนะ ตอนนี้คู่กรรมนะ จะไปเล่นคู่กันก็ได้นะจ๊ะ <laughs> กำลังได้เลยค่ะ
อยากปะแป้งมาริโอ <laughs> อยากเป็นนางนาค <laughs> พี่โอหล่อมาก
ขอบใจไมคันมากนะจ๊ะ รู้แล้วล่ะว่าใครที่คุณอยากจะปะแป้งเขามากที่สุด อย่างที่เอกกี้บอกแหละว่าเอกกี้ไม่ ไม่ได้คิดเลยว่าจะปะแป้งใคร คิดว่าอยากจะปะแป้งที่ส่วนไหนของเขามากกว่า ตรงนั้นสำคัญกว่า <laughs> ชอบมากอ่ะ ไมคันตอนนี้เธอไปถามคุณผู้ชมดีกว่าว่าใครมีปัญหาเรื่องความสวยความงามความหล่อนะฮะ มีวิธีดูแลไงให้สวยงามให้หล่อให้หุ่นดี จะได้ไปถามคุณหมอโอว่ารถให้ได้ทราบกัน
คุณหมอโอคะ หนูมีเรื่องอยากจะถามอะค่ะ ถ้าสมมติว่ารูขุมขนหนูกว้างอะค่ะ มีวิธีรักษายังไงบ้างคะ
รูขุมขนกว้างมีวิธีการรักษายังไงอันนี้แหละครับคนถามเยอะมากนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสมมุติถ้าไปเดินที่ไหนก็ตามเขาจะแนะนำให้ซื้อโทนเนอร์นะครับการใช้โทนเนอร์เนี่ยผมจะบอกว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับอันที่หนึ่งคือต้องเป็นโทนเนอร์ที่ปราศจากแอลกอฮอล์นะครับวิธีเลือกใช้นะครับอันที่สองก็คือการทาเนี่ยทายังไงให้ถูกต้องนะครับการทาด้วยโทนเนอร์ส่วนมากเขาจะแนะนำให้ใช้สำลีหรือว่าเป็นแผ่นสำลีนะครับแล้วก็ทานะครับไม่ใช่ขยี้ไม่ใช่ถูนะฮะคือไม่ใช่ถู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 แล้วก็ให้เห็นมีสีดำออกมาโอเคพอใจแล้วจบอันนั้น คุณเชื่อไหมครับว่าคุณเสี่ยงต่อการเกิดริ้วรอยนะครับเนื่องจากสำลีมีเศษสำลีตัวนี้แค่นั้นเองก็ทำให้เกิดริ้วรอยได้การถูที่ผิดวิธีก็ทำให้เกิดริ้วรอยได้นะครับจริงๆแล้วการใช้โทนเนอร์ที่ดีแล้วเราแค่บางทีเหยาะลงบนมือที่สะอาดแล้วก็ใช้มาแปะๆที่บริเวณรูขุมขนกว้างหรือบริเวณ T-zone อันนั้นก็บางทีก็เพียงพอแล้วถ้าอยากจะใช้จริงๆนะครับแต่ว่าถามว่าบางคนช่วยไหมบางคนก็ช่วยแต่ว่าบางคนก็ช่วยได้น้อยหรือไม่ช่วยเลยหรือบางคนระคายเคืองก็ทำให้เกิดมีผดมีการระคายเคืองขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นการรักษาอย่างอื่นของรูขุมขนกว้างก็คือการ peeling นะครับ peeling คืออะไรในบางที่เขาอาจจะใช้เปอร์เซ็นต์สูงๆของกรดผลไม้นะครับทาทิ้งไว้เป็นระยะเวลาสั้นๆแล้วก็เช็ดออกอันนั้นก็เป็นเรียกว่าเป็นการ peeling แต่ว่าต้อง peeling ด้วยความปลอดภัย peeling อีกอย่างที่เราจะได้ยินกันมาก็คือว่าการกรอด้วยเกล็ดอัญมณีนะครับอันนั้นก็เขาเรียกว่าเป็น peeling อันนั้นก็จะทำให้รูขุมขนเนี่ยกระชับขึ้นได้แต่ต้องดูดีๆว่า peeling นั้นเนี่ยเป็น peeling ที่เป็นแบบหยาบหรือเป็นแบบละเอียดต้องใช้เป็นแบบละเอียดนะฮะหน้าถึงจะปลอดภัยแล้วก็ไม่บางนะฮะแต่ในปัจจุบันนะครับเรามีวิธีการ peeling ที่ดีกว่านั้นนะครับก็คือการใช้น้ำเป็นตัว peeling ก็คือว่าการใช้เจ็ตเป็นคล้ายๆกับแรงดันของน้ำเพื่อมาทำความสะอาดบริเวณใบหน้านอกจากทำให้รูขุมขนกระชับแล้วทำให้สิวที่มีเนี่ย อัตราการเกิดสิวลดน้อยลงแล้วทำให้หน้า ดูใสขึ้นสะอาดขึ้นนะครับแล้วตัวสุดท้ายก็คือเลเซอร์นะครับเลเซอร์มีหลายตัวที่สามารถที่จะกระชับรูขุมขนได้นะครับคงเคยได้ยินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ไอ พี แอล นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องของ fractional ซี โอ ทู ต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่ง เครื่องปรับรูขุมขนในบางคนที่ใช้นะครับแต่ว่าในกรณีไหนเนี่ยต้องปรึกษาคุณหมอแล้วก็ดูว่าเรามี หน้าที่เป็นลักษณะผิวแบบไหนการทำความสะอาดหน้าเป็นสิ่งแรกที่จะเป็นการทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยกว้างขึ้นหรือแคบลงต้องทำความสะอาดหน้าให้ เรียกว่าดีที่สุดนะครับถ้าใครทากันแดดหรือแต่งหน้าต้องใช้ ตัวที่ทำความสะอาดด้วยเครื่องสำอางเป็น step แรกแล้วจึงล้างหน้านะครับ
ขอบคุณหมอโอนะฮะแหมน่ารักมากเลยมาตอบคำถามให้กับคุณผู้ชมชาวเอกกี้เมาท์ของเราทุกสัปดาห์เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีปัญหาเรื่องของผิวหน้าผิวพรรณต่างๆนะครับหรือว่ารูปร่างอยากจะหุ่นดีนะฮะก็อย่าลืมโทรไปปรึกษาคุณหมอโอได้หรือว่าไปหาคุณหมอโอที่คลินิกได้เลยนะฮะขึ้นเบอร์ให้หน้าจอนี้เรียบร้อยนะครับจะถามคำถามไปทาง Twitter Facebook เว็บไซต์ที่ร้านได้เลยนะครับอ่ะช่วงหน้าเราจะกลับมาแน่นอนเอกกี้เมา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 มอยสอยมันทุกสิ่งเลยกับกลุ่มวัยรุ่นที่ตอนนี้เรียกได้ว่าเกรียนมากๆแล้วก็น่ารักอะ
ก็น่ารักอ่ะ
อายุไม่ต่ำกว่าโอ๊ยตายละ พระผู้เยาว์นะเธอ ช่วงหน้านะ
พลังมานะพลัง
สนับสนุนโดยวรสคลินิก หอมสวยใสไร้โยโย่